เข้าใจแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนตลอดใช่ไหมแต่ละเดือนใช่ไหม อ๋อ น้องพันธุ์บอกว่าทุจ้าเด้อน้องพันธุ์บอกนะครับ ทุจ้าทุจ้านะครับผม พามาเที่ยวสวนป่า วัดสวนป่า วัดสวนป่าพุทธธรรม วัดบ้านเขามีหอระฆังแล้ว วัดบ้านเรายังไม่มีหอระฆังเลย วัดบ้านเรายังไม่มีหอระฆังเลย แต่ว่าเขาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะพญานาคเขาก็ยังไม่เสร็จเลย แต่ก็ถือว่า ไปได้ 80% แล้วแหละ พญานาคก็กำลังสร้างยังไม่เสร็จ อันนี้คือหอระฆังเนาะ พาหาเดินชมสวนป่าวัดสวนป่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเลย ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนาล้อมรอบครับ อ๋อตอนนี้เขารถมาลอกแล้ว ลอกป่าหญ้าออก อ๋อ ลอกทำคลอง เขาลอกทำคลองน้ำแล้วตรงนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ น้ำไหลทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ น้ำมาจากบนเขาเนาะ จะไหลทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมงไหลแบบนี้แหละ ไม่มีหมดนะครับ น้ำจะไหลตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ไหลลงไปโน่นนะครับ ผมก็เข้าที่นาไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปที่ต่ำไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ พระก็200กว่ารูปเนาะ ที่จะมานั่งเรียนหนังสือที่นี่นะครับ ตอนนี้แม่ขาวที่วัดบุกโทกเราก็มาช่วยเนาะเพราะว่าที่วัดเขา มีคนมาช่วยน้อย ทีนี้พระมหากับพระครูนะครับ ผมก็ สนิทชิดเชื้อกันก็โทรหากันบอกว่า ทางนั้นมีใครอยู่วัดบ้างไหมมาช่วยหน่อย เกณฑ์มากัน2รถกระบะนะครับ เกณฑ์มากัน2รถกระบะเลย อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหมถ้าถอดประแจจะเป็นสีอะไรอ๋อ โอเค ไม่รู้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละสวยงามดีแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันครับ ทั้งแม่ขาวทั้งพ่อขาวทั้งพระนะครับผม